จริงๆ แล้วปีนี้ผมก็มีกรุ๊ปเดือนกันยาที่ไป阿拉สก้าแต่เสียดายครับวีซ่ามันทำไม่ทัน เราก็เลยจำเป็นต้อง postpone เลื่อนลูกค้าเป็นปีหน้า แล้วก็ทำวีซ่าแคนาดากันรอไว้ เพื่อว่าปีหน้าพฤษภาเนี่ยเราจะไปเที่ยว阿拉สก้ากันเนี่ยปรบมือหน่อยนะฮะนะครับ阿拉สก้านะใครอยากจะดูโปรแกรมเข้ามาดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ตอนนี้เรามีสินค้า阿拉สก้าแล้วโดยเฉพาะเดือนพฤษภาเป็น阿拉สก้าสิบสอง วันนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยดีมากๆเลยนะ ผมพยายามทำให้ออกมาแบบอย่างดีที่สุดนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม สิบสอง วันนะครับ เที่ยว阿拉สก้านะฮะเรียกได้ว่าเที่ยวกันเต็มที่เลย บินตรงจากกรุงเทพไปแวนคูเวอร์นะฮะแล้วก็เที่ยวแวนคูเวอร์นะฮะไปเที่ยวเกาส์เมลเทนอะไรแบบนี้นะนั่งกระเช้าขึ้นไปชมวิวนะครับ แล้วก็สำหรับเรือลำนี้เนี่ยนะฮะก็คือ Radiant of the Sea เนี่ยนะครับนะก็จะล่องนะฮะไม่ว่าจะเป็น Inside Passage นะครับคือไป阿拉สก้าผมบอกอย่างหนึ่งฮะ คือถ้าเป็น round trip ตัวนี้นะฮะจะเป็น round trip ก็คือขึ้นลงที่แวนคูเวอร์นะครับ阿拉สก้าเนี่ยนะฮะสมัยก่อนมันจะมี northbound southbound northbound ก็คือว่าวิ่งจากแวนคูเวอร์หรือซีแอตเทิลขึ้นไปที่แองคอเรจส่วน southbound ก็คือวิ่งจากแองคอเรจกลับมาที่ซีแอตเทิลหรือแวนคูเวอร์นะครับแต่ถ้าลำนี้นะผมจะใช้เป็น round trip นะครับ ฉะนั้นเมื่อเป็น round trip เนี่ยทุกท่านไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าจะมีปัญหาว่าพี่อยากจะอยู่ฝั่งขวา พี่อยากจะอยู่ฝั่งซ้าย เสมอภาคครับขึ้นไปนะทุกท่านอยู่ฝั่งขวาของเรือ ขาลงทุกท่านก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งของเรือ ฉะนั้นจะเห็นวิวแบบครบถ้วนนะครับนะแบบครบถ้วน และที่สำคัญคือขึ้นลงที่แวนคูเวอร์หรือว่าซีแอตเทิลเนี่ยนะครับมันสะดวกมากๆ ไม่ต้องต่อเครื่องเยอะนะครับไม่ต้องต่อเครื่องเยอะนะฮะฉะนั้นจะสะดวกที่สุด และที่สำคัญผมแนะนำเลยนะฮะถ้าไป阿拉สก้าทุกท่านต้องดูให้ดีนะครับว่าเมืองที่เรือเข้าไปแวะเนี่ยมีครบหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งเลยนะฮะเมืองเคชิแกนเมืองจูโน่เมืองสแกกเวย์นะครับนะเมืองที่ผมกล่าวไปเนี่ยนะฮะเป็นเมืองที่น่ารักที่สุดของการล่อง阿拉สก้าและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าเรือลำนั้นเนี่ยเข้าไปดูธารน้ำแข็งหรือเปล่านะครับถ้าเรือลำนั้นไม่ได้เข้าไปดูธารน้ำแข็งนะไม่คุ้มไปครับเพราะไฮไลท์นะของ阿拉สก้าก็คือไปดูน้ำแข็งเวลาที่มันแตกตัวนะฮะมันจะกระทบลงผิวน้ำแบบโอ้โหน้ำกระจายเลยอะไรแบบนี้นะฮะนะฉะนั้นเนี่ยนะฮะทุกท่านถ้าจะไปทัวร์阿拉สก้าต้องดูให้ดีนะครับนะว่าเรือลำนั้นยี่ห้ออะไรนะครับเข้าไปธารน้ำแข็งไหมแวะเมืองต่างๆหรือเปล่านะครับเพราะถ้าอยู่ในเรืออย่างเดียวมันก็เบื่อนะครับแล้วเมืองที่สวยๆของ阿拉สก้าเนี่ยผมก็คัดมาแล้วว่าไม่ใช่ไม่ไม่ว่าจะเป็นสแกกเวย์จูโน่นะฮะคิชิแกนนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลักในการท่องเที่ยวจริงๆนะครับนะแล้วก็ตัว สิบสอง วันนะก็จะขึ้นลงที่แวนคูเวอร์ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งนะจะเป็น สิบเอ็ด วันอันนั้นก็คือจะขึ้นลงที่เมืองซีแอตเทิลนะฮะก็จะมีความแตกต่างกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะทั้งสองลำเนี่ยก็มีความสวยงามพอกันนะครับนะเรียกได้ว่าไปและคุ้มจริงๆ ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากไป阿拉สก้าทำวีซ่ารอก่อนนะครับตอนนี้ทำได้เลยครับนะทั้งอเมริกาทั้งแคนาดา ไปชวนเพื่อนก่อนไปกล่อมเพื่อนก่อนบอกว่าอยากจะไปจริงๆ ราคาท่านเห็นที่ผมขึ้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะจะเป็นราคา INSIDE Room Cabin นะครับแต่ท่านไหนอยากจะพักห้องที่มี balcony นะครับนะนั่งจิบกาแฟดูวิวทิวทัศน์นะด้านท้ายโปรแกรมก็จะมีราคาของ balcony ให้ทุกท่าน ทุกท่านก็ตัดสินใจดูได้ว่าอยากจะพักแบบ balcony ไหมหรือว่าอยากจะพักแบบห้อง INSIDE ซึ่งราคามันค่อนข้างพิเศษพอสมควร อันนี้ก็คือรวมทุกอย่างแล้วนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างขอโปรแกรมได้นะครับ ว่าอยากจะไปเที่ยวเส้นทางไหนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะ